สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสาธิตนะครับโปรแกรมนะครับโพสต์กลุ่มนะครับ คือโปรแกรมโพสต์กลุ่มเนี่ยนะฮะผมเขียนใช้เองนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนมกรานะครับ โอ้ประมาณเกือบปี 2 ปีที่แล้วนะครับ คือผมมาเปิดขายนะครับรุ่นแรกๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะก็คือเหมือนกับคนนะครับ ก็มีก๊อปอะไรต่างๆไปบ้างนะครับ แต่ก็นะครับก็คือมันเป็นไอตัวนี้ที่ผมเขียนเอาไว้ก็คือมันจะเป็นตัวสคริปต์นะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ จะมีโปรแกรมอะไรต่างๆครับที่เอาไว้ในระบบ Can Success นะครับที่สามารถเรียนรู้อะไรต่างๆได้นะครับในระบบเดียว ที่ผมพยายามนะครับ ที่จะทำคอร์สตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้นะครับทุกคนนะครับรู้จักวิธีการทำสื่อ นะครับ และโปรโมทที่ดี นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำสื่อเลย นะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้ในระบบได้นะครับส่วนวันนี้จะมารีวิวโปรแกรมนะครับโพสต์ในกลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวลองสาธิตไปแล้วกันเนาะ นะครับ ก็การทำงานก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอวิดีโอไปนะครับ แล้วไอ้โปรแกรมจะมีโปรแกรมโพสต์ในกลุ่ม Facebook นะครับ แล้วก็ทำการดันกระทู้ด้วย นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนั้นนะครับ ผมก็รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเค ซึ่งผมทำมาก็ ต่อเนื่องมาจากคอร์ส คือพูดว่าแบบ ทำมาเพื่อคอร์สตัวนี้โดยตรงเลย นะครับ พูดได้ง่ายนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ รู้ว่าตัวโปรแกรมนะครับ iMacro หรือว่าโปรแกรมที่ผมใช้ในการทุ่นแรงนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ และสามารถที่จะนำนะครับไปโปรโมทธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ แบบง่ายๆเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับขึ้นสถานะว่างอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆก็คือว่านะครับมันจะเป็นระบบการตรวจสอบของ Facebook นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ มันจะปิดไปเองนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะโพสต์ข้อความนะครับ ที่ผมโพสต์ลงไป ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งวิธีการหน่วงอะไรต่างๆ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ผมเซตเอาไว้เพื่อที่จะกันการโดนบล็อก นะครับ ซึ่งในระบบเนี่ยนะครับ ผม ได้จัดเตรียมนะครับ ทั้งโปรแกรมโพสต์ เว็บบอร์ดนะครับ โปรแกรมโพสต์ Facebook นะครับ โปรแกรมโพสต์ในพวก Classify ต่างๆ โปรแกรมโพสต์พวก Disqus PHP Win อะไรต่างๆ ซึ่งผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆ นะครับ บางทีเนี่ยเพื่อนๆนะครับเข้ามานะครับวิดีโออาจจะยังไม่เสร็จทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมทำมาเรื่อยๆ นะครับ อยากให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำสื่อที่มันเป็นรูปธรรมอะครับ คือมันจับต้องได้นะครับ และสามารถนำไปโปรโมทธุรกิจของเพื่อนได้จริงๆ นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนะครับ มันจะทำการเก็บนะครับ ในส่วนของรูปภาพไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในได้ดีนะครับ ก็คือ capture หน้าจอไว้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆกลับมาดูที่หลังได้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ Image Facebook นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่มัน capture ไว้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับที่มัน capture ไว้ นะครับ เมื่อกี้ผมไปหยุดมันนะครับ มันก็เลย capture มาแค่นี้นะครับ แต่ปกติเนี่ยนะฮะมันจะ capture ยาวอย่างนี้นะครับ โอเค นะครับ ที่มัน capture ไว้นะครับ เพราะว่าเราอยากที่จะรู้ว่ามันทำงานจริงหรือเปล่า นะครับ ก็ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับ ความสามารถของมันก็ ใช้โพสรูปนะครับ ได้ประมาณ 2 รูปนะครับ แต่ว่าผมสามารถเขียนให้มันโพสหลายๆรูปได้นะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับความต้องการของ คนนะครับที่จะมาเรียนนะครับ ถ้าคนต้องการที่จะ อัปเดตในส่วนของสคริปต์ให้มันเป็นแบบว่าโพสหลายๆรูปได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ติดต่อมาทาง support ได้นะครับ ผมจะเขียนสคริปต์เพิ่มให้นะครับ แล้วก็อัปเดตในส่วนของสคริปต์เนี่ยนะครับ เข้าไปสู่ในระบบ นะครับ ของเพื่อน แต่ว่าต้องอธิบายไว้ก่อนนะครับ ว่าในการอัปโหลดเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะช้าลงนะครับ ที่ผมอัพไว้ประมาณ 2 รูปเนี่ย เพื่อที่จะให้แบบ มันทำงานได้แบบว่าเสถียรนะครับ พูดง่ายๆนะครับ โอเคครับ สาธิตก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอถัดไปแล้วกัน ผมจะทำรีวิวไว้นะครับ เกือบทุกโปรแกรมเนาะ แต่ว่าในส่วนของวิธีการทำเว็บไซต์ การทำบล็อกอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีด้านล่างนะฮะ ตรงนั้นผมอาจจะไม่ได้ทำสาธิต เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบบว่าทำเป็นกันบ้างแล้วอะไรต่างๆแล้วนะครับ แต่ตัวพวก auto post อะไรต่างๆ พวกนี้นะฮะ ก็คือเพื่อนๆสามารถนำไปทุ่นแรงแล้วก็ใช้ได้จริง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ